ทำไมทำไมคุณถึงกลับมาที่นี่
อ้าวคุณหลุยสวัสดีครับคุณหลุย ผมกลับมาเนี่ย
เรารู้จักกันเหรอ
กลับ
เพราะอะไรคุณเกิดเไม่เชื่อ
มาตะกี้เลยนี่เชื่อไหม อ่า เชื่อก็ไม่เป็นไร
กลับมาเพราะอะไร
กลับมาเพราะอยากกลับ กลับเสาร์ อาทิตย์บินเหนื่อยอะ
คือเรามีเงิน เรามีเงินเยอะขนาดนั้นเหรอหรือว่าไง
ผมแค่อยากมาตีกับทุ่งสงนี่ผมผิด
ผิด
ยอ ทำไอ้ ไอ้แบบ มรดก
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ผมทำเกี่ยวกับมรดกที่บ้าน
อ๋อ ถูกไหม
ของใครนี่
กินได้
นี่
แต่คุณต้องเอาเอาหมึกไปล้างก่อน
ได้เดี๋ยวเอาเวลาให้ มันจะผมผมยังไม่ได้ตีเกมอีกนาน
น่าจะนะ
แต่อยากกินหมูเซเว่นของหมูอะ
น่ากระตังกำลังเอาเอาหมึกไปล้าง
พี่หมอยังไม่ได้กินมื้อ เย็นใช่ไหมล่ะ
เรา
ผมรู้ว่าหมอกินล่าสุดตอนเที่ยง
ฉันหิวแล้ว
แล้วกินนิดๆหน่อยๆ เพราะต้องไปทำเคสต่อ แหมเห็นไหม ลังรู้หมดทุกอย่าง
ถ้าปากคิดว่าฉันจะดูปาก
ผม
ก็อุดสวยดี
เฮ้ย
แต่
แต่
ต้องรักษารากฟันแน่นอน
ทำไมอ่ะบอกหน่อยดิ
คุณก็กินได้เลย
บอกหน่อยทำไม
ก็มัน work ไง
แล้วสาระตอนนี้เขาทำยังไง ตัดเพิ่มเหรอ
ที่เราไม่อธิบายไงเพราะว่าคุณไม่ใช่ลูกค้าของคุณ
อธิบายหน่อยเถอะ
มันจะอธิบาย
เออ เดี๋ยวคุณไปกรุงเทพเหรอคุณไปเมืองทองธานีเหรอ
ทำไมคุณต้องกลับมาก่อน
เดี๋ยวผมก็ไปอีกบอกว่าไปวันอาทิตย์หลังค่ำแล้ว
คุณจะกินไหม ร้อนร้อนอ่ะ คุณจะบ้าตาย
อธิบายก่อนรักษารากฟันทำยังไง
ฉันเป็นหมอ คุณถึงไม่ได้เป็นเพื่อน
ถ้าผมถามเป็นความรู้
ความรู้ มันจบไปตอนทุ่ม
เอาไว้ประดับหัว แล้วมันกลับมาได้เหรอ
นะครับ
เขาบอกกินอ่ะ
อืมตอนแรกจะไม่มาแล้วเพราะฉันเหนื่อยมากฉันหิวมาก ฉันเอาของกินมากินด้วย
อืม
มันเป็นคาราเมลใช่ไหมคุณลองชิมดูไหม
ไม่เอา ครูเบิร์ตวันนี้หยุดเรียนแต่ไม่หยุดงานใช่ไหม
ฮะ
ว่าวันนี้เด็กนักเรียนหยุดเรียนแต่ครูเบิร์ตไม่หยุดงานใช่ไหม
ทำอะไรเขาอยู่งาน
คุณเบิร์ดหยุด
เห็นครูเบิร์ต อ่านชีตอยู่
อ่ะแล้วคุณเบิร์ดเขาเลี้ยงงานด้วยเหรอ
มีแต่เบียร์ครับ เรากินหรือเปล่าเบียร์
ฝั่งนู้นเขามีอะไรมีอะไรฟรีอ่ะ เขาเขาเอาอะไรมาเลี้ยงเหรอ
มีข้าวต้ม
แค่นั้น
ขนมมาซาลิ
ไปดูหวานจ้าลิ
คุณเบิร์ดที่นี่ปีสี่ปีนะสี่ใช่ไหม
อะไรนะ
ปีสี่ปีนะใช่ไหม
สาม
เอาเหรอ
แต่ที่ใส่สองเอง
อืม
หมอนี่ไปหรือเปล่าถ้าหมอนินทาใครเนี่ย
แล้วเห็นออกไป เห็นบอกว่าออกไปเอาขนมหวานจานนี้
เห็นขนมหวานจานนิดนึงมันจะเป็นมื้อหนักหน่อย ต้องนั่งกินแบบ
แล้วก็เลยให้ผลไม้
นานหน่อย
ก็สับปะรดเปรี้ยว
ทำไมสับปะรดนี้เรากินแล้วคันลิ้น ทำไมครับคุณ
ไม่มีเอนไซม์
เพราะมันมีกรดอ้าวพี่โดมพอแล้วเหรอ
เพราะว่าน้ำตาล มันเป็นเอ้า ไม่เป็นผลแรงวิชาการเลย
มึงอย่าโม้ดังรำคาญ
อ๋อโอเค
อะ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 
เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันมีลักษณะเป็นเสี้ยวคล้ายๆหนาม
น้ำตาลบ้างเป็นเปรี้ยวมาตรงไหน
ไม่รู้อันนี้ผมมั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผลิต
แล้ว
เกลียดคำว่าเปรี้ยวมาก
แล้ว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 สรุปมันคันลิ้นเพราะว่าอะไรนะ
มันมีกรด
ไม่เอาเหรอ
มันเป็นกรดมันก็คันลิ้นไง
เป็นตัว
ปาร์ตี้เร็วเพราะว่าหิวมาก มาปาร์ตี้เร็ว น้ำตาลตก
แมวที่บ้านตายหมดแล้ว
อุ๊ยแรงมาก แรงมากเลยอ่ะ
ไม่มีแมวต้องกลับไปดูแล้ว
อยากเล่นกับหมอยุทธอ่ะ
ไม่มีหมอก็
อันนี้ทำไมไหน
ไม่ไม่เห็นไม่
เราสู้เราได้เพราะเรามี ลูกพญานาสองมือ
ไม่ดูสภาพสนามสีได้แล้วจะเอาอะไรไปที่
สบาย
ไม่เป็นไร
เอา
แล้วเราที่กินอยู่
ไม่ดีแล้วนะ
ไม่กินแล้วทำไมถึงไม่กินของหวาน
ไม่ตี ตอนนี้แพ้อยู่
อยากเล่นกับพี่นิกอ่ะ
จัดมาเลยใครเดีย
อุยเบิร์ด
คุยกับใครเดีย
อุยเบิร์ด
คุยกับผมเนาะคุยกับผม
ไปหาคู่มา อย่าบั้นหน้า
อิตาลีแพ้
จริงเหรอ
อิตาลีแพ้บราซิลไปแล้วเซตแรก น้องมือได้หลัง
ตอนนี้ มันวุ่นหรือว่ากองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ไทยเชียร์บราซิลเยอะนะ
เพราะว่า ตัว
โอ้ใช่
ผมอยากไปดูแข่งที่สนามด้วย
แต่ว่าไทย สองพันห้า
พอดูบัตรตั๋วสามร้อยมันเอามาขายสามพันพอเลย
แต่ว่าไทย ที่
ตียัง
อ้อน้อย
ไป
ตีกับอะไร
เนี่ยเอาแบบ เอา เอาลงไปแล้ว เนี่ยตีกับอาจารย์ฟุกเนี่ย
อ้อน้อยนะน้องไม่ทำเลยนะ โอ้
เป็นไงบ้างหมอกลับไปที่ส่งกลับไปนะ
งั้นเขาชิงไม่รู้เลยใช่ไหม
แบบ
เราจะดี
ก็ดีอยู่นะเพราะว่าปีอยู่ในสองจุดสอง
ตอน
ถ้าเราแพ้ใบเดียว
ตอนนี้กินผลไม้ก็
ก่อนหน้านี้รอบรอบก่อนเราที่ผมลงห้องนะ
เราต้องไปเปลี่ยนชื่อเอา เพราะว่าคนแรงเราจะยืนอยู่มันจะเดียว
อยู่เลยนะ
แล้วมาดูสองที
นั่งกินขนมเลย มีคนไม่กินขนมเหมือนเรา
มันแหลก วันนี้
เอ้ย อ๋อนี่คืออันนี้คือเสื้อเขียวของนี้คือฝั่งของเราเหรอ
ไม่ใช่
คนของเราเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งที่ส่งกลับมา
เสื้อเขียวนั่นเหรอ แล้วเขาแต่งตัวเหมือนอาจารย์เลย
โอเค
ก็ไม่มีน้ำหวานเลยเหรอ
มีข้าวอยู่ข้างนอก
แล้วบิวจะ ได้กี่เกมแล้ว
แค่สาม
สามเกม ก็สามเกมเกมกลับแล้วนะ
ใช่
แต่วันนี้
ได้
ได้เขาเกมเดียวอยู่เลย ของกูก็พอแล้วเหรอ ได้กี่เกมแล้ว
เรามาตั้งแต่เก้าโมง
เอาเหรอมาเลยเหรอ พวก เอาแต่สบู่เหรอ
ใช่ใช่
อาเซเตอร์
ไม่ใช่
เอาไม่ดีเหรอ
แบบยั่วยุอ่ะ
แล้วใช้ตามป้าป้าป้าเขาจะชอบไหมเพราะว่ามันมันค่ามัน
ล้างหน้า
bactericidal ใช่ไหม
ไม่ใช่น้องแบบไม่ได้ถึงแพ้อะไรขนาดนั้นใช่
ไม่มันก็มันมันเขาเป็นคนเหงื่อเยอะแล้วมันกลิ่นมันแรงอะก็เลยแบบ
เราจัดการเรื่องกัน
เราคือตามกะเพรา
จริงเหรอ
หกสิบสอง
แต่นี้ชื่อ
พี่กิ่งนี่โคตรเยอะเลย
ไม่ตามมาสี่สิบสอง
เฮ้ยดูเก่งเนาะ
อืม
กระตัง
นะครับ ต้องลงชื่อด้วย
ตีเยอะเขาตีเลย
เขาต้องลงด้วยเหรอ
คนรันคิวให้
ไม่ไม่คือส่งเขาตามตีเลย ตามไปกับบล็อกเลย
ตีไปแล้วเกมหนึ่ง
ตาม
ว่าเขาต้องลงไหม
มันเป็นสิบสองเท่าเลย
อ๋อแต่ตามเล่นกับพี่โดมแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ได้
ต้องไปจับคู่ไปบอกที่ จะไปจับคู่
ใช่ หรือว่าเขาจับแล้วให้เราก็ไม่รู้
ไม่ว่า ถ้าที่สองเสียก็คือน่าจะตีเลย
เราต้องไปบอก
เรามาเชียร์เขาก็ด้วย เอ๊ะทำไมพี่ลีเขากลับไวอ่ะ
ประมาณไหนห้าโมงหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่จบเรื่องนี้
อุ้ยอุ้ย ปั๊มปั๊มละสิบห้าบาทนะ
ออกหนึ่งว่า
อิตาลี อิตาลีนำ นำสองแต้ม แต่เขาก็กลับกันหมดแล้วนะ แต่กินไม่หมด คุณได้เกมเดียวเองเหรอ
มาแล้ว
อะไร
บัง อืมอืม
ปีนี้ตัวหลักๆเล่นไม่ออกเลย
นั่นสิ
อ้าวแล้วหมอเออหมอไม่หมอไม่ลงชื่ออ่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ไม่ว่าเขาลงโทษหรือว่าเขาจับเข้าต้องไปแจ้งด้วยเหรอ
ไม่ต้องจับเองไม่แจ้ง แต่ว่าลืมไม่หมอดูตีนะ หมอไม่ตีเองเลยอ่ะ
เศร้าจัง
เบิร์ดไปเลยนะ อ๋อพี่โอ๊ต ได้ไหม
เออ
ไม่เห็นกว่า
ยังไงนี่ผมรออ๋อรอพี่
เอา
ใช่นี่มันปี
ปั๊มละกี่บาท
เจ็ดหก
ได้ไปกี่ปั๊ม
เหมือนนั้นเลยอ่ะ ก็เป็นเจ็ดที่อาบน้ำหนอง ไม่ใช่ตัว
ใช่ไหม
น้ำหนา
ถ้าจะขนาดนี้ก็
โอ้ยขี้เรือน
อุ้ยอิตาลีมันสิบเก้าสิบหกแล้ว
อ๋อไม่สอนเหรอแต่ถ้าซื้อก็ตามอยู่
มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็จะดูนะเนี่ยไม่ดูสดอ่ะ
มันหาไม่เจอ
ไอเอสไทยไม่มีเหรอ
ในนั้นมันเท่าไหร่นะผม
อะไรนะ
ในนั้นมันเท่าไหร่นะเก้า
สิบเก้าสิบหก
แล้วอันนี้ยังช้าอยู่เลย
มันจะช้ากว่า วอลเล่ครับวอลเล่สิบเก้าสิบหก
ใน พี พี สามสิบหกในช่องทีวียังอยู่
แต่อันเนี้ยจะ real time มากคุณเบิร์ตมันจะเป็น เห็นไหมว่า ถ้าเราดูจากคลิปมันก็จะช้า
แล้วทำไม ทีวี ทีวีมันช้ากว่าทีวี
ทีวีมันต้องใช้สัญญาณ
ต้องใช้อะไรนะ
เอ็นบีทูอ่ะ ที่อยู่ตามว่าคุณดีสารพา
อ๋อ เอ็น ดี เอ้ยเหมือนเราประจำแหน่งเดียวกันเนาะ
อันนี้ที่สูงสุดแล้วดี หนูดังมาก กล้าคุณเลยอ่ะ กาคุณยับเลย
มีนี่จ้ะ
อืม
อืม
ต้อง
อุ้ยการมาสิบแปดแล้วเหรอ แล้วมาไม่ได้ปีหรือยังไง
เอาไม่ไม่ มาดูมาดู
โอ้ยไม่ต้องใช้
อุ้ยจริงๆนะ
ไม่
อ๋อขึ้นไปกว่า
โนเฟียไม่กล้าดูยิ่งยิ่งถ้าไฟแรงแข็งจะไม่กล้าดูเลย
ใจใจ
แล้วพอพอมันไต่ไต่ไต่ปุ๊บ
ไม่แก้ทำไมอะ เริ่มมาดูใหม่
ก็ปิดเลยก็คือแล้วค่อยมาดูอีกทีนึง
อ๋อแล้วก็เจอตัวตัวอยู่
เออเป็นตัวตัว
สบายมาก
เอาเหรอกันนี่เหรอ
เนาะโอ้ยขอโทษ โอ้ยบางคนคือผู้มันเป็นผู้บิ๊กแมทอะไร
เหมือนคู่ชิงเลย
อืม อืมจริงเขาอะไรจ้ะ ไม่ออกจริงๆด้วย
ติดยัง
คือติดดังแบบติด
หน้าซีดเริ่มหน้าซีด
เริ่มปากเริ่มเริ่มเริ่มไปส่งหัวใจแล้วนะ
โต๊ะอยู่
ไม่มีสูตรลบ อยู่ในลุก ที่ก็โลกไม่ต้องโอ้ตายแล้ว
ป้ามีตัวว่าสอง